คือช่วยตัวเองเนี่ยมันต้องเป็นเวลาไหม ทำไมมันถึงจะต้องเป็นตอนค่ำๆ
คือจริงๆแล้วท้องฟ้านะคะ ดวงดาว ดวงจันทร์ มีอิทธิพลต่อมนุษย์เลย
อืม
น้ำขึ้นน้ำลงมีอิทธิพลต่อมนุษย์นะคะ คือ อิทธิพลของท้องฟ้า คือเราไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติมีอิทธิพลต่อมนุษย์ และมนุษย์เองก็มีอิทธิพลต่อมนุษย์
ค่ะ
เช่นว่าคนที่ผู้หญิงที่อยู่ในห้องเดียวกันนะคะ นอนในห้องเดียวกันอยู่ในห้องเดียวกันอย่างรูมเมท หรือแม่กับลูกสาวจะมีประจำเดือนพร้อมกัน
อืม
เพราะว่า
อ๋อ อันนี้จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยเพราะว่ากับน้องสาวเนี่ยจะไล่เลี่ยกัน
เอ่อ ใช่เลยทีนี้คุณแม่หลายคนก็มาหาด้วยเรื่องว่า
ค่ะ
เดือนนี้ลูกไม่ใช้ผ้าผ้าอนามัยเช็คแล้ว
<chuckles> อ๋อ
ปกติจะต้องมีมีประจำเดือนพร้อมๆกัน อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีนะคะ
อืม
ดังนั้นถามว่าทำไมกลางคืน ก็คือหนึ่งจิตใจสงบนะคะ
ค่ะ
สองมีแสงจันทร์ สามเป็นเวลาที่เราเปิดดูหนังดูวิดีโอได้
อา
โอ้ เงียบอยู่คนเดียว
ค่ะ <chuckles>
ถ้าคุณไปเปิดในที่ทำงานเป็นไง โอ้โห
ไม่ได้
มีการถูกฟ้องร้องนะคะ
ค่ะ
ก็คืออ่าเป็นอาจารย์แล้วก็เปิดวิดีโอเนี่ยหนังโป๊และนิสิตมาเห็นนี่ก็มีการฟ้องร้องจริยธรรมนะคะ
อา
ดังนั้นเกี่ยวข้องกับสภาพสภาพแวดล้อม เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนของตนเองด้วยนะคะ โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งตอนกลางคืน ทีนี้ถามว่าแล้วมีคนที่ชอบกลางวันไหม
ค่ะ
ชัญวลีเพิ่งเจอ คนไข้ผู้หญิงนะคะ มาตรวจด้วยเรื่องติดเชื้อ ทีนี้ก็ถามว่าเออ คุณติดเชื้อเนี่ยแสดงว่าคุณเพิ่งมีเพศสัมพันธ์มา เขาเลยบอกว่าหนูทำงานกะกลางคืน
อืม
ถ้ากลางคืนจะไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เลย
ค่ะ
กลางวันหรือกลางคืนเป็น individual หรือเป็นแล้วแต่บุคคล แต่ถามว่าอิทธิพลของความเงียบความมืดนะคะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อความต้องการทางเพศนะคะ และก็การช่วยตัวเองค่ะ
รักคืออะไร